ย็น มาอีกรอบนะคะ เมื่อกี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี ไม่รู้ป้าหน่อยเข้ามาอีกหรือเปล่า มาอีกรอบนะคะ มาอีกรอบ เมื่อกี้ตกเวที ป้าหน่อยมาหรือเปล่าเนาะ หนองบัวลำภูก็ร้อนๆนะคะ กินผลไม้กัน เพื่อนหายหมด <laughs> เพื่อนหายหมดละ สวัสดีนะคะ สวัสดีระบบ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ <laughs> เนี่ยป้าหน่อย แต่ว่ามันต้องมีบางเครื่องมันก็บ่มีได้ป้าหน่อย นี่ยายไทยได้รูปภาพมาแล้วนะคะ นี่ เป็นอย่างสัญญา สัญญาณขาดหาย นี่ได้รูปภาพมาแล้วเนาะ ก่อนอื่นเราต้องมีรูปภาพ <laughs> สัญญาณ เอ่อ ตกเวทีคู่นก เดี๋ยวทำให้ใหม่ดูก่อน อันนี้เข้าบ้านยายไทย ก็เข้าไปในไลฟ์สดเท่านี้แหละ แล้วก็พิมพ์ เดี๋ยวจะบอกว่า ทดสอบ ไลฟ์แล้วเราก็มาคำอธิบายนะ เฮาสิเฮ็ดอธิบายเฮ็ดหยังก็ว่าไป พูดคุยยามเย็น เนี่ยถ้าผู้ใดผ่าน ถ้าผู้ใดผ่านแล้ว ไอ้ เราก็มาตั้งค่าชั้นสูง แล้วก็เปิดการสร้างรายได้เนาะค่ะ เปิดสร้างรายได้ตรงนี้ แล้วก็กลับออกไป บัดทีนี้เราสิเปิด แล้วเราก็ถัดไปธรรมดานี่แหละ แล้วก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก แล้วก็กดไลฟ์สดเลย แต่ว่าเครื่องนี้ เครื่องนี้น่าจะมีอยู่มั้งสกรีน สกรีน สกรีน นี่ถ่ายทอดสดแล้ว สวัสดีคุณน้อย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวมา มาเบิ่งเนาะ เนี่ย แล้วก็ แล้วก็ไปตรงนี้ป้าหน่อย มันจะมี มีเรียงอยู่นี่เนาะ โทรศัพท์บางรุ่นก็บ่มีอันนี้เดะนี่ บ่มีสกรีน เนี่ยเราก็เข้าไปคำว่าสกรีน ถ้าเราจะใส่สกรีน เสร็จแล้วเราก็ เราก็เลื่อนหารูปภาพ รูปภาพยายไทยอยู่ไสล่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ หารูปภาพก่อน บ่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ เออ นี่ไงขึ้นมาแล้ว นี่ ๆ แล้วก็เลือก ถ้าเราจะสวดมนต์เราก็เอารูปภาพนี่ รูปพระใส่ อืม รูปพระใส่ นี่ก็เสร็จสิ้น บัดนี้เราก็ นี่ เราก็ เราก็อันนี้ไป บัดทีนี้เราก็วางโทรศัพท์เรานี่ไว้กับพื้นเลยนะคะ ไว้กับพื้น แล้วก็กลับ กลับกล้องตรงนี้ก็จะไอ้นี่เลยนี่ กลับกล้องไว้จั่งซี้เลย นะคะ นี่ทดสอบให้เพื่อนดูนะคะ แล้วเราก็ แล้วเราก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องเนาะค่ะ แม่นค่ะ โทรศัพท์ป้าหน่อยมันไม่มีฟังก์ชันนั้นบ่ <laughs> นั่นล่ะ แล้วก็ แล้วก็เปิดโทรศัพท์เปิดอีกเครื่องหนึ่ง ยายไทยเปิดอีกเครื่องหนึ่ง หลายคนเพิ่นก็สิโหลดในเครื่องเดียวกันเนาะค่ะ เพิ่นมีวิธีโหลดอยู่ เพิ่นไปโหลดอิหยังบ่ แอปเขียว แต่ของยายไทยบ่โหลด ยายไทยก็เปิดอีกเครื่องหนึ่งใส่เลยค่ะ เปิดใส่ เปิดสวดมนต์จั่งซี้เราก็เปิดเลย สวัสดีเดอะอู๊ด นี่แหละค่ะ เออ อันนี้มีเพื่อนมาแล้ว <laughs> หนึ่งคน <laughs> เดี๋ยวขอจบไลฟ์ไว้นี่ก่อน <laughs> ไลฟ์นี้ เฮ็ดให้เบิ่ง เพื่อนเบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่นเบิ่งนะคะ นี่แหละ แค่นี้แหละ ง่ายๆ สวัสดีทุกบ้าน <laughs> นี่แหละ ส่ำนี้แหละ แล้วก็เปิดสวดมนต์ใส่เลย <laughs> บัดนี้บท บทสวดมนต์เราก็หาเลือกเอาเนาะค่ะ เลือกหาเอาบทสวดมนต์ แต่ว่าของครูนกเพิ่นโหลดไว้ เพิ่นโหลดไว้ โหลดใส่อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เปิดยาวเลยนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสอง ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณระบบนะคะ ที่นำส่งให้ พอดีป้าหน่อยเพิ่นอันนี้ บางคนบ่มีเนาะค่ะ ใช่ไหมครูนกต้อง อย่าได้ภาพปัง <laughs> ปัง ปัง ๆ ทุกบ้านเด้อค่ะ สวัสดีหัวกระไดไม่แห้ง <chuckles> พอดีมาบอกวิธีเพิ่น อั่น อั่น ไอ้เปิด อั่น รูป รูปพระเนาะ รูป รูปสกรีน สกรีน โทรศัพท์บางรุ่นก็บ่มี แม่นจ้ะ ครูนกเว้าถูก <chuckles> หลายคนก็มาทำตามเบิ่งเนาะค่ะ ตะ ทำตามก็ ก็ไอ้นี่อยู่ ทำตามก็ ก็หลายบ้านก็ผ่านแล้วเนาะค่ะ บางเครื่องไม่มีสกรีน แม่นค่ะ บางเครื่องบ่มีสกรีนเนาะ ก็ลอง ลอง ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าแรก ๆ ถ้าบ่มีดวงตาเราก็ยังบ่ต้องอันนี้นะ บางทีบ่มีดวงตา พอเราเฮ็ดสม่ำเสมอ เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะ ทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอทุกวันให้ตรงเวลา บางทีดวงตาเพิ่นก็มา เราเคยเฮ็ดแบบใดเราก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ นั่นน่ะ เคยทำแบบไหนก็ทำไป เคยแบบว่าเราเคยสวดมนต์ ยายไทก็สิจะสวดมนต์ประมาณ สองทุ่มเนาะค่ะ สวดมนต์ทำวัตรเย็น ดวงตาเพิ่นก็มาอยู่ แต่ว่าบาง บางที บาง บางทีเนาะค่ะ บางครั้งก็มีอยู่ ระบบบ่เปิด เดี๋ยวจะไปเปิดอีกบ้านเอาไว้คุยเล่นไม่สร้างรายได้ อ๋อ ครูนกค่ะ ครูนกหัวเราะ <chuckles> เปิดโลด <chuckles> ม่วนกุ๊บ พะนะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ จากหัวกระไดไม่แห้ง พากันกินข้าวแลงยัง กินข้าวแลงหรือยัง กินอิหยังก็บ่แซ่บเนาะ อันนี้มีขนมเส้น ไปนั่งกินส้ม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ มาให้กำลังใจ ขอบคุณระบบเนาะค่ะ ที่นำส่งให้ ครูนกก็บอก คิดฮอดหมู่ อ๋อ โอเค <laughs> เปิดบ้านของครูนกอะเด้ เดอะอู๊ดก็สวัสดีครูนก ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ บ่ได้อ่านคอมเมนต์เพื่อน อาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนเด้อค่ะ <chuckles> คิดฮอดหมู่บ่ได้เว้าแม่นบ่ อันนี้ยายไทก็หลาย ไอ้โดน ๆ หลาย ๆ มื้อเนาะ เอามื้ออื่นเฮง ๆ ปัง ๆ เด้อมื้ออื่น <chuckles> มื้ออื่นปัง ๆ กันทุกคนเด้อ สู้ ๆ นะค่ะ หัวกระไดไม่แห้ง อันนี้เพิ่นก็เนี่ย เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับธรรมะ มีหลายช่องเนาะค่ะ อ่า ครึ่งบาทนี่หัวกระไดไม่แห้ง เพิ่นก็สิเปิดธรรมะ หลายคนก็จะบอกว่าบ่ผิดบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ ยายไทเคยไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเนาะ อัน อ่า ครึ่งบาทนี่เพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นเฮ็ดมาตั้งสามปีแล้วบ่เป็น ไปเห็นเป็นหยังเนาะค่ะ เกี่ยวกับธรรมะเนี่ย เราก็ ก็เบิ่งแล้วกันเนาะค่ะ ว่า ว่าจั่งใด นี่เพิ่นเฮ็ดมาก่อน หนูเปิดสวดแล้ว หนูสวดยาว หกโมงถึงหกทุ่ม <chuckles> เออ แล้วก็บ้านหลังนั้นครูนกบ่ต้องไปเปิดยาวดอก บ้านที่เราตั้งค่าไปแล้วน่ะ ยังบ่ต้องเปิด ขอบคุณสติกเกอร์จากเดอะอุดเนาะ ยังบ่ต้องเปิดยาวดอก เรา ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่เพิ่นรอตรวจสอบเนาะ ครูนกบ่ต้องเปิดยาว เปิดประมาณจัก จักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ไอ้บ้านที่ ที่ครูนก อั่น บ้าน บ้าน บ้านสายธรรมอะ อีกบ้านหนึ่งอะ เพราะว่าเพิ่นกำลังตรวจสอบเรา แม่น ๆ ผิดบ่ หมายถึงว่าหยัง หมายถึงว่าหยังป้าหน่อย อันของครูนกน่ะ เพิ่นบ้านหลังอีกหลังหนึ่งอะ เพิ่นกำลังตรวจสอบอยู่ ก็เลยบ่อยากให้ไลฟ์ยาว บ่อยาก บ่อยากให้ไลฟ์ยาว ไลฟ์แค่เปิดค่าการมองเห็นจักชั่วโมงเดียวก็พอ แม่น แม่นผิดบ่ หมายถึงอันใดป้าหน่อย อันเว้ามาใหม่เด้อ <coughs> ใส่แว่นอ่านคอมเมนต์เพื่อนก่อน <laughs> ถ้าบ่ได้อ่าน ถ้าบ่ได้ใส่แว่น ค่ำมาอ่านบ่ค่อยได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไลฟ์สิบนาทีก็พอ มื้อนี้หนูเปิดไว้ตอนหนูหลับยาวเลย <laughs> ว่าอยู่เจ้าของบ้านสงสัยหลับมั้ง นั่นแหละ ที่เพิ่นแจ้งมา เพิ่นแจ้งมาบ้านหลังใดครูนก บางทีเราอาจจะวน วน วนคลิปไอ้นี่หรือเปล่า เวลาเราสวดมนต์ เอาเสียงธรรมะมาเปิด เอาเสียงธรรมะมาเปิดจ้ะ อืม บ่ผิด แต่ว่าเราอย่าเอา เราอย่าเอาซ้ำกันแต่ละมื้อ เราก็เปลี่ยน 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 เอ่อ อิริยาบถบ่ เขาเรียก เอ่อ เปลี่ยนรูปพระแต่ละ แต่ละรูปเนาะค่ะ บ่ให้เอาซ้ำกัน รูปใดที่เราเคยเอาขึ้นแล้วเราก็อย่าเอาไปขึ้น แล้วก็ บทสวดมนต์คือกัน เราอย่าไปเอาบทที่มันแบบ มื้อนี้ป้าน้อย มื้อนี้ป้ากำลังได้พัก แต่ก็บ่หลาย มื้อนี้ป้ากำลังได้พัก แต่ก็ แต่ก็บ่หลาย บทสวดมนต์น่ะ สวัสดีพี่สอน พี่สอนได้พิณไป ส่งพิณไป สวัสดีป้าหน่อยจากพี่สอนนะคะ หินใจ หินใจบ่ บางทีแบบว่าคล้ายๆว่าเราอันนี้หรือเปล่า เรา เรา เราวน เรา เรา ไอ้นี่ ได้อุดก็ส่งสติกเกอร์ สวัสดีป๋าสอน เขาเรียกว่าหยังล่ะคุณนก แบบเราเปิดสวดมนต์น่ะ เรา เราเปิดสวดมนต์ เอ่อ เนื้อหาของการสวดมนต์เนี่ยมันวน ยัง ยัง ยังบ่ทันได้แม่นบ่ ยังบ่ได้พิณแม่นบ่ ได้ขอยัง พี่สอนขอไปยัง ว่าซุมื้อเพิ่นคือว่ากรอก ใช้กรอกบัตรประชาชนแล้วซุมื้อนี้ บ่ต้อง บ่ต้องรอ รอพิณแล้ว หรือจั่งใด ขอบคุณหลายๆนะทุกกำลังใจ มาให้กำลังใจกัน นานๆมา มาเปิด บ้านหลังนี้ แต่ว่าเปิดอยู่บ้านพู้นซุมื้อ บ้านสายบุญซุมื้อ มื้อละสองรอบ <chuckles> แต่บ่ บ่ค่อยมีเพื่อนมา มาดอก มีแต่ระ มีแต่ระบบป๋าสอนเรียนวิ่งดีกว่าบ้านฟ้าบ่ฮะ เอาเพิ่งได้เก้าเหรียญบ่ เขาบอกระบบใหม่ไม่ต้องรอพิน แบบใดคือใด คือแบบใดคือใดน้อ คือเก่าอยู่ เพิ่นว่าบ่ต้องรอพินแล้วเดะ ลองเบิ่ง ผู้รู้ก็บ่เข้ามา <chuckles> ผู้รู้อาจารย์เราไปไสหมดบุ <chuckles> อาจารย์เราไปไสบุ บ่เห็นอาจารย์เลย <chuckles> อ๋อได้เก้าเหรียญบ่ อีกเหรียญหนึ่ง แต่หนูเปิดระบบแจ้งเตือนอัปเดตข้อมูลใหม่ๆไว้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคลิปหรือเขาว่าแจ้งโดยทั่วไป บ่ เกี่ยวกับคลิปหรือโดยทั่วไปแม่นบ่ ของยายไทยบ่มีแจ้งอะ อะไรนะ ระวังเนื้อหาซ้ำบ่ แม่นบ่ ยายไทยอ่านประมาณนั้นบ่ ซุมื้อต้องคอยระวังนะ ลงคลิปคือกัน ลงคลิปสั้นนี่แหละคอยระวังระวัง ลงสองบ้าน <chuckles> มื้อนี้ลง ลงไป ไปไล่เบิ่งก่อน เอ๊ คลิปนี้เราเคยลงไปรึนะ ต้อง ต้องคอยไล่เบิ่ง เดี๋ยวมันสิไปเป็นคลิปซ้ำ แต่ส่วนมากลงแล้วก็ลบถิ้ม อืม ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ยายไทยขอลงไลฟ์ส่ำนี้ล่ะ มาพูดคุยทักทายแบ่งปัน ประสบการณ์กันเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจมาให้กำลังใจ มื้ออื่นหมานๆเด้อ เฮงๆเด้อ มื้ออื่น <chuckles> ทุกบ้านหมานๆเฮงๆ บ๊ายบาย ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ